ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนื้อหาคลิปในวันนี้กันนะครับ ก็ขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ KAÏ Cleanser Cleanser ทำความสะอาดอวัยวะเพศชายนะหรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็นน้ำยาล้างไข่นั่นเองนะครับสิ่งนี้เหมาะสำหรับผู้ชายที่รักสะอาดนะครับหรือว่าผู้ชายท่านใดก็ตามนะครับที่ขาดความมั่นใจหรือต้องการความมั่นใจเพิ่มนะครับในเรื่องของกลิ่นนะครับไม่ต้องการให้มันมีกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์ออกมาจากตัวเรานะครับ cleanser นี่ไม่เหมือนกับสบู่นะครับแต่ไม่เป็นอันตรายนะครับสามารถโดนส่วนอื่นในร่างกายได้นะแต่เราจะใช้เฉพาะจุดเท่านั้นนะซึ่งก็คือบริเวณน้องนั่นเองนะครับผมตอนนี้มีสองกลิ่นนะครับ warm กับ fresh ทั้งสองกลิ่นล้วนจุดประสงค์เดียวกันทั้งหมดนะครับสะอาดหอมไม่เหม็นอับกลิ่นไม่ฉุนนะครับลดการสะสมของแบคทีเรียนะครับแล้วก็ล้างออกง่ายนะแล้วที่สำคัญนะครับก็คือผ่านการวิจัยมาแล้วนะครับว่าเป็นกลิ่นที่ผู้หญิงชอบด้วยนะครับหากคุณกำลังตามหานะครับสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจนะครับเวลาที่คุณอยู่กับแฟนออกเดทกับผู้หญิงนะครับหรือว่าต้องทำกิจกรรมร่วมกันนะครับสิ่งนี้ก็เหมาะสมกับคุณนะครับ KAÏ Cleanser นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แล้วก็พิกัดของ KAÏ Cleanser เนี่ยไว้ใต้ description นะครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับถ้าหากใครสนใจนะครับก็สามารถกดตามลิงก์ได้เลยนะสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับอย่าลืมไปตามกันเยอะๆนะครับเอาเลยครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับก็วันนี้ มีอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ Pick Up จี้ข้างหลังนั่นเองนะก็แทรกเข้ามาก่อนจะอัปเดต patch นั่นเองนะครับอ่ะ เดี๋ยวยังไงเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับว่าอีเวนต์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับคลิปนี้อาจจะเร็วๆไปเลยนะเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้มีเวลาตัดต่อมากก็เดี๋ยวต้องไปเก็บงานให้ลูกค้าอีกนะครับไม่ได้มีเวลาว่างเยอะขนาดนั้นนะอ่ะ โอเคนะครับก็มาเริ่มที่จี้ข้างล่างเลหลังก่อนเลยนะครับเลหลังนี่น่าจะมีเท่านี้ใช่ไหมนะครับ เท่าที่ผมเห็นและนึกออกก็น่าจะมีประมาณนี้นะไม่น่าจะมีอย่างอื่นนะไม่รวมกับอีเวนต์ตัวละครนะครับคนละส่วนกันนะ แต่ผมจะไล่ตั้งแต่ด้านล่างเลยนะครับว่าชิ้นไหนเป็นยังไงบ้างนะครับ Jetpack ทาสีอันนี้ข้ามแบบไม่ต้องให้เหตุผลเลยเลยครับข้ามไปเลยไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับการ์ดเชิญปาร์ตี้ drop อันนี้ก็ ดีครับแต่ว่าปัจจุบันมันก็มีจี้ที่ดีกว่ามานะครับก็จะเป็นไอ้เจ้าตัว ลูกกวาดไม้เท้าอ่ะอันนั้นมันจะมีฟองสบู่ด้วยนะครับแล้วก็จะมี drop มีบัตรเชิญเหมือนกันนะครับแต่ว่าถามว่านี้ดีไหมมันก็ดีนะครับแล้วคือมันแล้วแล้วแต่เราครับว่าว่าเราจะจะเอาไปเล่นกับตัว meta ในปัจจุบันตัวไหนบ้างนะครับแต่จริงๆแล้วจี้ drop ในปัจจุบันอ่ะมันก็มีเยอะแล้วนะครับที่ดีกว่านี้มันก็มีนะครับผมก็เลยให้ ให้คำแนะนำว่ามองให้เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับจี้นี้ไม่ต้องไปอันนี้กับมันมากนะครับอืมก็คือถ้าเกิดว่าเรามีแบบ ทางเลือกในที่นี้คือถ้าเรามีเซตจี้ที่คิดออกในหัวเงี้ยก็ค่อยปิดมาทำก็ได้เอ้ปิดมาใช้ก็ได้ขออภัยปิดมาใช้ก็ได้นะครับ อ่าต่อมานะครับอุปกรณ์เขียนแบบผู้พิทักษ์สุดน่ารักนะผมเอาอวกาศสุดน่ารักนะครับอันนี้ก็จะเป็นแปลนป้ายอยู่นั่นแหละนะครับไม่ได้คิดอะไรให้มันยากนะครับเหมือนกับแปลนยมทูตเพียงแต่ว่ามันตัดโดนก๊อปปี้ออกไปแล้วนะครับก็ไม่ได้มี อ่าความสามารถอะไรที่มันแปลกใหม่นะครับขออภัยเสียงเฟซดังนะครับผมปิดแล้วนะครับ อ่ะ อุปกรณ์เขียนแบบผู้พิทักษ์อวกาศสุดน่ารักชิ้นนี้ใช้กับ อ่าผีเสื้อได้ใช้กับหุ่นได้ใช้กับตัวอะไรก็ตามที่มันใส่แปลนยมทูตนะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรอตัวจบก็คือไปใช้แปลนยมทูตจะดีกว่านะครับ อ่าต่อมานะครับ รองเท้ากระต่ายต้องคำสาป อันนี้นะครับ เป็นจี้ทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่มีไอเดียในหัวแล้วอยากจะทำมาใช้นะครับ ส่วนตัวคิดว่าถ้าเรามีจี้ข้างล่างในอีเวนต์นี้ครบแล้วแล้วไม่รู้จะทำอะไรอะนะครับเราอยากจะลุยอีเวนต์ pick up เล่นๆอะเพื่อเผื่อแบบ เราไป สุ่ม pick up แล้วมันจะได้ของแบบระหว่างทางมันจะได้ของดีๆมาเป็นของแถมด้วยอย่างเงี้ยถ้าคาดหวังแบบนั้นอะนะครับ ก็ คิดว่าจี้เนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่น่าเก็บเหมือนกัน เพราะว่ามันเอาไปใช้กับการ์ดตัวละครที่ต้องการกุหลาบแล้วก็ dimension ได้ใช่ไหมอ่ามันก็หลายตัวอยู่นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือมันก็มีจี้กุหลาบหลายแบบนะครับ ผมก็เลยจะบอกว่าเป็นทางเลือกนะครับ ว่าอยากจะทำไหม เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่มีไอเดียในหัวเอาไว้อาจจะเอาไปอาจจะไม่ได้ใช้ไง เอาไปเก็บไว้เฉยอย่างเงี้ยครับ อืม คลิปนี้อาจจะพูดผิดหน่อย <laughs> เพราะว่าผมไม่ได้เรียบเรียงอะไรมาเลยนะครับ ก็คือเห็นแล้วก็ด้นสดเลยนะครับ อาจจะมีติดขัดบ้างขออภัยนะครับ แต่พยายามจะพูดให้มันเข้าใจง่าย อ่าไอ้รองเท้ากระต่ายต้องคำสาปเนี่ยปัจจุบันผมก็ใช้กับพระอภัยมณีอยู่นะครับพระอภัยมณีแล้วตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีไนกี้คอสองนะที่ใช้อยู่นะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะ ไนกี้ร่างเวลสตีก็ใช้ได้นะครับ แต่มันก็มีอย่างอื่นที่มันดีกว่าไง มันมีเซตที่ลงตัวที่มันดีอยู่แล้วอะครับ ซึ่งเซตมาตรฐานส่วนใหญ่มันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มันเป็นจี้นอกกระแสนะครับ แต่ว่าถามว่าแย่ไหมก็ไม่แย่ ถ้าเก็บนะครับ แล้วปัจจุบัน ถ้าสมมติว่าเราอยากจะไป adapt เล่น กับตัวอื่นแปลกๆ แล้วต้องการเมืองแพงอย่างเงี้ย มันก็เหมาะนะ จี้นี้มี skill เมืองแพงให้นะ ถ้าเป็นเวอร์ชัน dark อะนะครับ จุดเด่นของมันเลยคือมันมีเมืองแพงนะสำหรับผมอะนะครับ มันไม่ได้มีอย่างอื่นพิเศษหรอก เพราะว่า dimension กับกุหลาบอะมัน adapt มันปรับให้มีได้ในเซตอะมันไม่ได้ยากนะครับ แต่ที่สำคัญคือเมืองแพงที่ให้มานี่แหละ มันจะเหมาะกับการ์ดที่เมืองถูกอะครับ อืม โอเค ต่อมานะครับเกราะลอยฟ้ามรกตนะครับ อันนี้ก็เป็นจี้ทางเลือกเหมือนกันนะครับเกราะลอยฟ้าเพชรนะครับ ผมจะไม่ขอพูดแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้จะเอาไปเล่นเพื่อเพื่อแก้ทางสายวิกมันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ว่ามันดีนะ มันดีต้องบอกก่อนว่ามันดี แต่ว่าต้องใช้ถูกจุดประสงค์นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคนไม่มีไอเดียก็ไปมองที่อื่นก่อนดีกว่า เกราะลอยฟ้าเพชรนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ ดีครับ แต่ว่ามันต้องเป็นเซตจี้ที่แบบไม่ใช่เซตมาตรฐานนะครับเป็นต้องเป็นเซตที่ปรับเพื่อให้มันมีความเสถียรมากขึ้นนะ แล้วก็เอาชิ้นนี้ไปประกอบเป็นเซตนะครับ อยู่ที่ว่าอ่า เราเอาไปเล่นอะนะครับ แล้วทีเนี้ยมันขาดองค์ประกอบสำคัญ ในส่วนนี้ไหมนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราจัดทุกอย่างมาลงตัวแล้วแล้วมันขาดแบบเกราะลอยฟ้ากับไอ้นี่พอดีอะเราก็ยัดเข้าไปใส่ได้เลยนะครับ แต่ว่า ถ้าเราจัดแล้วมันลงตัวอยู่แล้วอะมันไม่ต้องปรับอะไรอะก็ไม่ต้องไปทำก็ได้ เพราะจี้กันเอฟเฟกต์มีเยอะนะครับ อืม แต่ก็จะบอกว่าจี้นี้ไม่ได้แย่ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อะเราเห็นว่าอีเวนต์นี้มีอะไรต้องทำผมก็แนะนำจี้นี้แหละ เพราะว่าการเอฟเฟกต์อันตราย มันจำเป็นกับ meta ปัจจุบัน แล้วก็เกราะลอยฟ้าก็จำเป็นเหมือนกัน เพราะงั้นก็คือ อ่า ผู้เล่นใหม่ก็ควรจะทำชิ้นนี้ก่อนเลย ถ้าเกิดว่าเลือกได้นะครับ ต่อมาราชาที่ถูกเนเทศต้องห้ามนะครับผม อันนี้นะครับ ว่าไงดีอะนะครับ ผมมองว่ามันเป็นจี้ที่ ใช้เฉพาะนะครับกับพวกการ์ดตัวละครที่มันต้องการ skill การซื้อต่อครับ ซึ่งมันก็จะเป็นคาเมนนะครับ แล้วก็สายวิกตัวอื่นๆนะครับ หรือว่าบอสซัมก็ใช้ได้นะครับ บอสซัมก็ใช้ได้นะครับ หรือจะเป็นการ์ดอื่นๆที่ต้องการ skill เนเทศแล้วก็อยากจะได้ skill กันขังคุกอย่างเงี้ยไปเป็นของแถมอ่ะก็สามารถใช้ได้นะครับ มันก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าอ่ามันก็มี skill เนเทศอย่างอื่นที่มันจำเป็นกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปใช้กับการ์ดอื่นที่ไม่ใช่คาเมนนะ มันก็เป็นจี้ sup คาเมนนั่นแหละ เพราะงั้นก็คือจี้เนี้ยใครที่มีคาเมนแล้วยังไม่มีจี้การซื้อต่อดีๆอ่ะจี้นี้ควรต้องทำอย่างยิ่งนะ อันนี้สำหรับคาเมนนะครับ อ่าต่อไปบอร์ดทาสีกักขังนะครับ บอร์ดทาสีกักขังนี่ผมแนะนำว่าถ้าไม่ได้มีไอเดียจริงๆข้ามนะครับ เพราะว่าปัจจุบันไม่ค่อยได้เห็นใครใช้ แล้วก็ไม่ได้เห็นประโยชน์ของมันมากมากนักมายนัก เพราะว่ามันเป็นจี้ขังคุกที่พ่วงความสามารถในการป้องกันตัวเองกับทาสีเข้ามานะครับ มันไม่ค่อยได้ใช้ยกเว้นนะครับ มันไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ไอ้ skill ทาสีเนี่ย มันก็ไม่ได้เหมาะกับสายล้มนะครับ มันเหมาะกับสายวิก เพราะงั้นเนี่ยจี้เนี้ยมันก็ต้องใช้กับสายวิก แล้วสายวิกตัวไหนมันต้องการขังโกงบ้างนะครับ มันก็น้อยใช่ไหมซึ่งปัจจุบันก็คือ มัน ถ้าจะใช้ขังคุกอะมันมีจี้อื่นที่ดีกว่าไงนะครับอืมผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่า skill ที่มันให้มา มันเป็น skill เขาเรียกว่า skill รองเยอะไปนิดนึงนะครับ พวกแบบว่าอ่าทาสีนะครับ หรือว่าจะเป็น skill ยกเว้นน้ำมันทางอะไรเงี้ยมันเป็น skill รองนะ skill หลักมีขังคุก skill เดียวผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เท่าไหร่นะครับอ่าต่อมานะครับบัตรเชิญเพชรสีแดงอันนี้มันเป็นจี้มาตรฐานสากลนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าคุณมีจี้ข้างล่างที่มันแบบดีๆครบแล้ว ดีๆที่มันเป็นแบบว่าเป็นจี้หลักนะครับ เป็นหมวกที่ดีๆอยู่แล้วนะครับ หมวกโล่อย่างเงี้ยครับเกราะลอยฟ้าเนเทศหรือว่าหมวกเนเทศเกราะลอยฟ้าโล่อย่างเงี้ยแล้วคุณยังขาดจี้สำคัญที่เป็นแบบจี้โจมตีอยู่อะยังไม่มีบัตรเชิญดีๆหรือว่ายังไม่มีจี้โจมตีแบบพวกดูดพวกอะไรแบบดีๆเลยอะผมแนะนำว่าจี้เนี้ยควรทำเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในจี้โจมตีแล้วก็มีการป้องกันอยู่ในตัวนะครับ มันเป็นจี้ที่ครบเครื่องมากนะบัตรเชิญเพชรอะนะครับอ่าไอจี้เนี้ยมันใช้ได้กับหลายๆตัวใน meta ปัจจุบันเลยแทบจะแทบทุกตัวเลยนะครับ มันมีน้อยมากๆที่จะไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่า skill ในการป้องกัน debuff กับบัตรเชิญอ่ะมันได้ใช้ แทบจะกับทุกการ์ดนะครับยกเว้นแต่บางการ์ดที่มีการเอฟเฟกต์อยู่แล้ว อันนั้นก็อ่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเล่นการ์ดตัวละครไหนก็ตามที่มันไม่มี skill กัน debuff อะครับ ส่วนใหญ่จะได้ใช้นะครับ แล้วมันพ่วง skill กันขังคุกก็เป็น skill รองด้วย มันก็ค่อนข้างจะเสถียรมากนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ อ่าผมใช้กับอ่าสุสาครนะครับ ใช้กับผีเสื้อไฟนะครับ ใช้กับตัวของ ไนกี้ด้วยนะครับ หลาย ๆ ตัวได้มากกว่านี้อีกนะครับ แต่อันนี้ผมพูดเท่าที่ผมนึกออกในเวลานี้นะครับ อืม นั่นแหละนะ ผมก็จะบอกว่ามันดีจริง ๆ นะจี้เนี้ยนะครับ สุสาครควรทำนะ ถ้าถามผมอะนะครับ จี้เนี้ยถามว่ามันควรทำยังไงล่ะครับ มันมีการเอฟเฟกต์ไง แล้วก็มีบัตรเชิญสุสาครใช้ได้หมดอะมันต้องการอยู่แล้วนะครับ บางเซตมันก็ต้องใช้บัตรเชิญเหมือนกันของสุสาครนะเพื่อเพื่ออะไร เพื่อโจมตีให้หมวกหมดไง แล้วก็พอหมวกหมดปุ๊บก็วิ่งผ่านแล้วใช้มาเตะ เตะฝ่ายตรงข้ามไปติดกรงแล้วก็อ่าเป็นสกอร์ฝ่ายตรงข้ามได้เลยประมาณนั้นนะครับ มันก็เป็นอีก step หนึ่งนะเพื่อเน้นการโจมตีกายภาพให้สุสาครมีความอ่าโจมตีดุดันมากขึ้นนะครับ มันก็ทำให้ตัวมันอะค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับ ทั้งการป้องกันแล้วก็โจมตีนะครับ มีการขังคุกอีกก็ถือว่าดีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเล่นสุสาครเป็น main แล้วไม่รู้จะทำอะไรก็ทำนี้ก็ได้บัตรเชิญเพชรนะครับ ต่อมาโดกปี้ดอกซากุระนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะครับ มัน มันดียังไงอะผมไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นใครใช้เลยนะครับ แนะนำข้าม นกติดสีดำแห่งทะเลทรายนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้กับหลายๆการ์ดนะครับ ผีเสื้อไฟก็ใช้ได้ไนกี้ใช้ได้นะครับ อ่า หรือว่าจะเป็นพวกตัวละครสุดสาครอย่างเงี้ยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ อ่า พวกตัวละครที่เป็นเป็นพื้นที่ไฟอะครับหมิงหมิงใช้ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาหมวกพิพากษานะครับ อันนี้ก็ผมไม่ค่อยเห็นใครใช้อะเพราะว่ามันให้เปอร์เซ็นต์ในการการขโมยเงินแค่สี่ห้าไง สูงสุด limit ของมันอะผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าสี่ห้าเนี่ยมันไม่ได้มาตรฐานในการป้องกัน อ่าของ skill ป้องกันขโมย bubble นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น skill ป้องกันที่อยู่ในจี้อ่ะการขโมยเงินนะมันควรจะห้าสิบเป็นอย่างต่ำนะครับ อันนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะครับ ต่อมานะครับระเบิดซูเปอร์ตามใจฉัน อันนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ไม่ขอให้เหตุผลแล้วกันแต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ ต่อมานะครับคาถากะโหลกพิพากษา อันนี้ก็ อันนี้ก็ข้ามเหมือนกันนะครับ ต่อมาจี้ใหม่นะครับ จี้ใหม่นี่ต้องคุยกันยาวเลย <laughs> ก็มีสามความสามารถนะครับ เมื่ออ่าเมื่อก่อสร้าง landmark หรือว่าอัปเกรดนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทอยต่อต่อยครั้งไม่มี effect double นะครับจำกัดสองครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อตก landmark ของฉันหรือว่าก่อสร้างนะครับ โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่อุโมงค์หรือพื้นที่พิเศษมี skill dimen นะครับ แล้วก็ใน turn ของฉันนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดแถวๆนะครับ อันนี้เป็น skill dimension ขังคุกนะครับ แล้วก็มีทอยต่อ ซึ่งรูปแบบเนี้ยยังไม่เคยมีมาในจี้นะครับ ไอ้ skill ทอยต่อที่เป็น dimen นะครับ คือค่อนข้างที่จะพิเศษนิดนึงจี้เนี้ย ผมจะบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณนึกไม่ออกนะครับ ว่าจี้นี้จะเอาไป adapt เล่นยังไงจะใส่ยังไงให้มันลงตัวนะครับ อันนี้ผมแนะนำเพิ่มเติมว่า ถ้านะครับถ้านึกไม่ออกนะครับ ให้นึกถึงรองเท้าติดปีกโคนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะรองเท้าติดปีกโคมีอะไรครับ รองเท้าติดปีกโคเดี๋ยวผมจะทวนให้นะครับ ว่าความสามารถเป็นยังไงนะครับเนี่ยครับรองเท้าติดปีกโคนะครับความสามารถคือมีกันวิกเนี่ยนะครับแล้วก็จะมี skill dimension นะครับแล้วก็ขังคุก แล้วอันนั้นมีอะไรอันนั้นมี skill ทอยต่อมี dimen แล้วก็มีขังใช่ไหมซึ่งมันแตกต่างที่อะไรครับ แตกต่างที่กันวิกนะครับ แล้วก็ skill อ่า dimension ที่มันให้เปอร์เซ็นต์มามากขึ้นนะครับ เป็น หกสิบ จาก ห้าสิบห้า นะครับ ซึ่ง skill กันวิกอะนะครับ เราสามารถไปยัดเป็น off ได้แล้วนะครับ ใน meta ปัจจุบันเขานิยมใช้เป็น off กันแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ที่พอหวังผลได้นิดนึง แต่ หกสิบ นี่ช่วงนี้หลุดบ่อยนะครับ <laughs> แนะนำให้ เจ็ดสิบ ไปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้คือ เจ็ดสิบ ไปเลยนะครับ อันเนี้ยนะครับ ถ้าถ้าเรานึกไม่ออกนะครับ ผมแค่อยากจะบอกว่าให้เรานึกถึงรองเท้าติดปีกโคนะครับ แล้วก็ดูว่าตัวละครตัวไหนที่มันใช้รองเท้าโคบ้าง แล้วคุณก็ลองเอาไป adapt เล่นดูแล้วใส่ off กันวิกเข้าไปในจี้นี้นะครับ มันก็จะได้ความสามารถที่เหมือนกับรองเท้าโคเป๊ะๆแล้วนะครับ แล้วก็จะมี skill ที่มันให้มาเป็น skill รองก็คือทอยต่อนะครับ ซึ่งทอยต่อเนี่ยถามว่ามีผลเยอะไหมนะครับ มันมีผลเยอะนะถ้ามันออกทีหนึ่งอะนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์สี่สิบห้าเนี่ยผมจะบอกว่ามันผีเข้าผีออกนะครับ บทมันออกมันออกจริงๆนะ แต่ถ้ามันไม่ออกก็คือตามเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เท่าที่เห็นนะคือความสามารถใดก็ตามที่มันสี่สิบห้ามันออกมามันมันออกแบบหวังผลได้จริงๆนะครับ เช่น skill อะไรบ้างนะครับ การวิกสี่ห้านะครับ คุณเคยโดนการวิกสี่ห้าขังบ่อยไหม ผมเชื่อว่าบ่อยนะ ใครที่แบบชอบวัดใจเปิดวิกอะนะครับ หรือจะเป็นสลับหลุมดำอย่างเงี้ยครับ การขังคุกอย่างเงี้ย จากจี้ ต่างๆนานาหรือจะเป็น off อะไรก็ก็ช่างอะครับยกเลิกการเรียกอย่างเงี้ยสี่สิบอะครับโหคือออกออกดีนะไอ้พวกตระกูลแบบสี่สิบถึงสี่สิบห้าขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับที่มันไม่ถึงห้าสิบอะนะครับหรือไม่ถึงหกสิบอย่างเงี้ยมันออกมันออกเกินเปอร์เซ็นต์มันนะครับเท่าที่ผมเห็นนะคือมันแสดงผลเกินแบบเกินเกินเปอร์เซ็นต์ที่มันที่มันเขียนไว้อะนะครับซึ่งผมไม่มั่นใจนะครับว่าไอ้สี่ห้าสี่สิบเนี่ยทางเกมเขาได้มีการแบบว่าไปปรับเพิ่มเปอร์เซ็นต์หรือปรับลดอะไรหรือเปล่านะครับพวกเปอร์เซ็นต์จี้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเปอร์เซ็นต์ off อะครับที่เป็นสี่สิบถึงสี่สิบห้าแต่ผมก็จะบอกว่ามันออกจริงๆนะเวลาถ้ามันจะออกอะครับมันออกจนแบบน่าจะเหลือเชื่อเลยนะครับผมอยากจะบอกว่าถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับก็ไปยัด off กันวิกใส่เอานะครับถ้าไม่ได้ซีเรียสว่าเป็นกันวิกเปอร์เซ็นต์น้อยลงอ่ะก็ไปยัด off กันวิกนะครับแล้วก็ใส่จี้นี้เข้าไปเลยนะครับแทนรองเท้าโคไปเลยจี้น่าจะประมาณแทนรองเท้าโคแน่นอนเพราะว่า skill ทอยต่อมันสามารถใช้ได้กับทุกตัวยกเว้นตัวที่มันมีอ่าทอยต่อในตัวอยู่แล้วนะครับและข้อสงสัยหนึ่งที่ทุกคนถามว่าอย่างเงี้ยเราสามารถเอาไปใช้ในกรณีใดได้บ้างล่ะถ้าสมมติว่าเราเอาไปใส่ใช่ไหมครับผมจะบอกว่า มันใช้ได้ในการทอยครั้งสุดท้ายนะครับถ้าสมมติในการทอยครั้งสุดท้ายเราสร้าง landmark ครับแล้วเปอร์เซ็นต์ในการแสดงผลของจี้นี้มันทำงานอะนะครับมันก็มีโอกาสที่เราจะได้ทอยต่อทันทีนะครับแต่ถ้าเราสร้าง landmark นะครับในการทอยครั้งแรกหรือการทอยครั้งที่สองอะมันจะไม่แสดงผลนะครับมันจะไปแสดงผลในการทอยครั้งสุดท้ายแทนนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับอ่าถ้าเกิดว่านึกไม่ออกให้นึกถึงเนวานานะครับเนวานาไอตัวหัวฟ้าที่มันแจกเยอะๆครับแล้ว bot ใช้เยอะๆแล้วมันทอยต่อรัวๆนั่นแหละนะครับเหมือนกันเลยแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์นี้อาจจะน้อยกว่านิดนึงแต่ว่าไอเปอร์เซ็นต์น้อยๆนี่แหละนะครับ <laughs> มันออกดีนะครับอันนี้แค่ผมจะบอกว่ามันก็พอหวังผลได้อยู่ถ้ามันออกทีนึงมันก็มันทำให้รูปเกมเปลี่ยนได้เยอะนะการทอยเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับเหมือนเมเรียวอ่ะนะครับเมเรียวมีการทอยต่อเพิ่มอ่ะมันก็รู้สึกว่ามันทำอะไรได้มากขึ้นใช่ไหม ไม่ต่างกันนะครับถ้าเกิดว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ทำงานอ่ะมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนรูปเกมเยอะเหมือนกันเพราะงั้นคือจี้เนี้ย ควรทำอย่างยิ่งนะครับอันนี้ผมบอกได้เลยเพราะว่ามันเป็นจี้ข้างล่างที่เหมือนกับรองเท้าโคทุกประการถ้าเราใส่กันวิกเข้าไปเพียงแต่ว่ากันวิกเปอร์เซ็นต์มันน้อยลงเท่านั้นเองนะครับแล้วกันวิกอะนะครับมันได้ใช้แค่กับเวลาให้เราเจอสายวิกหรือว่าสายไฮบริดเท่านั้นมันไม่ได้ใช้ทุกตาเผลอๆสายไฮบริดหรือสายวิกที่เจอเราอ่ะเขาไม่กล้าเปิดวิกซ้ำเพราะเห็นว่าเรามีกันวิกเขาก็หวั่นๆกันถ้าเปอร์เราไม่ได้น้อยเกินไปไม่ได้ห้าสิบสี่สิบอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่กล้าวัดหกสิบขึ้นไปเนี่ยเริ่มหวั่นๆแล้วกลัวจะโดนขังกงแล้วนะครับก็นั่นแหละนะครับก็ให้พิจารณาตามนี้แล้วกันว่ามันคือรองเท้าโคนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันแค่ไม่มีกันวิกมาให้เราก็แค่ยับยัด off เข้าไปนะครับเปอร์เซ็นต์อาจจะน้อยลงแต่เราได้ skill นี้เข้ามาแทนนะทอยต่อซึ่งมีผลมากกว่ากันวิกอยู่แล้วนะครับกันวิกเราไปยัดเป็น off ได้นะครับอืมประมาณนี้เนาะขอให้ทุกคนเข้าใจประมาณนี้ว่ามันน่าหานะครับแล้วก็อ่าความเขาเรียกว่าสเกลพลังของมันอะเหนือกว่ารองเท้าโคแล้วกันนะครับถ้าเป็นในเรื่องของสามารถนำไปใช้ในการเล่นจริงได้นะครับมันค่อนข้างดีกว่าเพราะว่าการวิกเราไม่ได้ใช้ทุกตาอยู่แล้วนะครับบางตาถ้าเกิดว่าเราไปเจอสายล้มอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ใช้เช่นไปเจอสุดสาครอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้ไงนะครับถ้าพูดถึงอ่าความจำเป็นอะแต่ไอ้ skill ทอยต่อมันมีโอกาสได้ลุ้นในทุกๆ turn นะถ้าเกิดว่าเราสร้าง landmark ในการทอยครั้งสุดท้ายทุกครั้งอะครับซึ่งเราจะมีเทคนิคในการเล่นยังไงอันนั้นก็แล้วแต่ตัวเราแล้วนะครับว่า ในการทอยครั้งสุดท้ายเราจะใช้อ่า skill ทอยต่อเนี่ยยังไงให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ เราจะหาโอกาสในการสร้าง landmark ได้ในการทอยสุดท้ายไหมนะครับ ประมาณนั้น อันทุกคนก็จะไปปรับ step การเล่นเอาอันนี้ก็อาจจะอาจจะบอกกันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ผมแค่จะบอกว่า ถ้านึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงรองเท้าโค แล้วก็นึกถึงเนวนาที่เป็นทอยต่อนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อืมนั่นแหละ นึกถึงว่าเซตจี้ที่จะจัดยังไงอ่ะนึกถึงรองเท้าโคว่าตัวไหนใช้บ้างนะครับผม แล้วก็อ่า skill ทอยต่อเลยนะครับ ถ้านึกไม่ออกให้นึกถึงเนวนาว่ามันทอยต่อแบบไหนนะครับ นั่นแหละประมาณนั้นเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อ่าไม่มีอะไรแล้วอีเวนต์นี้คืออยากจะให้ทุกคน อ่าทำเว้นนะครับ แล้วก็ระมัดระวังการใช้เพชรนิดนึงนะครับ เพราะว่าอีเวนต์นี้คือมันมันสุ่มเพชรเยอะนะครับ pick up อ่ะมันสุ่มเพลินมากนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าอีเวนต์ใหม่จะเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครคาดหวังกับการ์ดใหม่อ่ะก็เหลือเพชรไว้สักสามสี่หมื่นแล้วกันนะครับอย่าใช้หมดนะครับ เราสามารถหาเพชรเพิ่มได้ในระหว่างทางก่อนที่อีเวนต์จะจะปิดจะหมดนะครับ แล้วก็อ่าในเวลาที่มีอีเวนต์ใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะมีเวลาหาเพชรอีกนะครับ อีกหลายวันนะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่า save ไว้ก่อนก็ดีนะครับ อย่างน้อยมีรองพื้นไว้อะสักสามสี่หมื่นอย่างเงี้ยมันก็มันจะอุ่นใจเลยทุกคนเออแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้จนหมดอะนะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกกดดันว่าเฮ้ยจะปิดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะงั้นก็เอาเท่าที่ตัวเองไหวนะครับ อย่าฝืนจนเกินไปนะครับ ถึงแม้ว่าอีเวนต์ใหม่มันจะดีนะครับ แต่ก็อย่าไปใช้เพชรฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นนะครับ ให้ save ตัวเองนิดนึง เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกม ที่ต้องรักษาทุนทรัพย์ให้ให้ดีกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ เพราะงั้นก็คือพยายาม save ตัวเองให้ดีนะครับย้ำอีกครั้งนะ สุดท้ายนี้ผมก็แจกเซตสุดสาครแล้วกันนะครับเผื่อใครสงสัยว่าบัตรเชิญเพชรถ้าปิดมันเล่นกับสุดสาครเนี่ยจากเซตยังไงนะครับ อันนี้ผมก็เอามาแจกเอามาแนะนำกันนะครับ ผมถ้าเกิดว่าใครอยากจะปิดมาเล่นก็จัดเซตตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับสุดสาครนะครับผมอ่ะโอเคแล้วผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่าถ้าเกิดว่าใครสงสัยข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเกมหรืออีเวนต์นี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีกับการทำเวนต์นะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เรามาเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนนะครับไปละ